เอ่อหลังจากเปลี่ยนลูกปืนคอมา แล้วก็ทำหลายอย่างแล้วนะ สูบลมก็แล้ว นะ มันก็ยังวิ่งแล้วมันก็ยังหวิวหวิวอยู่นะ สุดท้ายก็ไปดู YouTube เห็นแล้ว ส่วนมากเขาจะโหลด เนี่ย คือโหลดก็คือตั้งให้มัน จากอยู่ข้างบนนี่ฮะลงมาประมาณสักนิ้วหนึ่ง นะเมื่อก่อนวิ่งหกเจ็ดสิบเอง มันก็จะพอเจอลมแรงๆก็จะหวิว ตอนนี้เก้าสิบเก้าสิบห้าถึงขึ้นถึงร้อยยังได้เลยนะ นะ เผื่อใครมีประโยชน์นะ ซี บี อาร์ ถ้าใครรู้สึกว่าข้างหน้าวิววิวเนี่ย อันนี้ตั้งโหลดลงไปนิ้วหนึ่ง นะ ช่วยได้นะ นี่ยังใจจริงอยากจะแล้วนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะ เอาไว้จะปรึกษาช่างว่าจะดีกว่านี้ไหม อย่าลืมนะเผื่อเป็นประโยชน์ ถ้าขับแล้ววิววิวให้โหลดลงเลยนะครับ ค่าตั้งให้ช่างก็แถวบ้านตั้งก็มาแปดสิบบาทเองครับ โอเคโชคดีครับ